R nine, you're crazy.
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านไทยพลัส Raceway Auto Service อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับผมก็ มาพบกับคันนี้นะผม Honda Brio นะครับผมเข้ามาทำการจัดชุดสตรัท Caribbean Fin RS นะครับผมชุดนี้นะครับ ก็ ลูกค้านะครับเข้ามาทำการจัดทรงสเต็ปนะครับผมใช้งานนะครับผมประมาณสองนิ้วสอดนะครับผมหน้าหลังนะครับตัวนี้ สองนิ้วสอดหน้าหลังนะครับใช้งานครับใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปได้นะครับผมตัวนี้ปรับได้สามสิบระดับนะครับผมเป็นโช้คระบบโมโนครับ ตัวนี้ ทรงก็จะออกมาประมาณนี้ครับสวยๆนะครับผมใช้งาน ทั่วไปนะครับ ตัวนี้นะครับผม feeling เนี่ยถือว่าทำได้ออกมาดีเกินค่าตัวนะครับผม ในราคาเซตนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับผมราคานี้นะครับผมจะอยู่ที่ถึงเดือนกุมภานี้นะครับผมพอเดือนมีนานะครับผมจะปรับราคาเป็น หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทนะครับผมพร้อมติดตั้งแล้วก็ตั้งศูนย์ให้นะครับผมสำหรับบริการหลังการขายนะครับผมเราจะทำการนะครับปรับเซตให้ฟรีสองครั้งนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ต้องการปรับความสูงหรือว่าปรับ feeling อะไรต่างๆนะครับผมเข้ามาทางร้านก็จะดูแลให้นะครับผม ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม ศูนย์ สาม แปด สี่ สาม เก้า หนึ่ง เก้า เก้าครับผมไทยพลัส Raceway Auto Service ครับผมยินดีให้บริการครับขอบคุณครับ